ใครจะซื้อรถติดต่อไม่ได้นะ รถปิกอัพ 890,000 วางดาวแค่ 80,000 ผ่อนได้ดอกเบี้ยบาท 80 ตังค์เลยหาไฟแนนซ์ให้เรียบร้อยเลย วางดาวแค่ 80,000 เป็นรถปิกอัพไฟฟ้าทั้งคันนะยี่ห้อคิงลอง มันเป็นรถไฟฟ้าทั้งคันเลยมันประหยัดน้ำมันไงไม่ต้องใช้น้ำมันเลย ชาววันจริงบอกว่า ทำไมนายกใหม่ กับทำประเทศแย่กว่าเดิมว่าไหมครับอ๋อ มันมาจาก การบริหารบ้านเมืองตั้งแต่สมัยยุคของประยุทธ์แล้ว ที่ไปให้คนจีนน่ะ เข้ามา โดยไม่มีมาตรการกีดกันทางการค้าอะไรมาตรการภาษีอะไรไง แล้วก็มาถึงไอ้เศรษฐาก็เลยแบบคนจีนมาแย่งคนไทยค้าขายจนพวกเราเจ๊งหมดไง แล้ววันนี้มันมีประเด็นสำคัญที่ยิ่งใหญ่ก็คือว่า บริษัท Apple iPhone น่ะ เขามาใช้ประเทศไทยถ่ายทำโฆษณา แล้วเสร็จแล้วก็ ไอ้ที่ถ่ายทำโฆษณาออกอากาศละในเพจของ Apple น่ะ จาก YouTube อ่ะปรากฏว่า ไปทำให้คนไทยไม่พอใจ ดูถูกคนไทยตั้งแต่เขาบอกอ่ะ ศุลกากรไปจนถึงคนขับแท็กซี่จนถึงพ่อค้าแม่ค้าและคนไทย ว่าประเทศไทยอ่ะ ต่ำ ประเทศ ที่ไม่เจริญเป็นประเทศล้าหลังประเทศที่สาม แล้วมีหลายคนบอกว่า พอดูโฆษณาชิ้นนี้แล้วอยากจะโยน iPhone ทิ้ง อยากจะเลิกใช้ iPhone เลยเพราะว่าไม่ให้เกียรติคนไทย คือถ่ายเป็นว่าประเทศไทยอ่ะ ล้าหลังไปเมื่อ80 ปีก่อน ย้อนยุคไป80 ปีก่อนไง ก็เลยทำให้คนไทยบางคนไม่พอใจเป็นอย่างหนัก มันคนบอกว่าอยากให้แม่ไปลองทานส้มตำฉันไม่กล้ากินอ่ะ ฉันดูแล้วมันสกปรกอ่ะ ฉันเคยจะไปกินตอนนั้นที่เขาดังมากๆขับรถไปกับตากล้องใช่ไหม พอไปถึงเอ้ยดูแล้วสกปรก ขายอยู่ในพื้นที่เป็นเพิงก่อสร้าง ไม่มีการตกแต่งร้านอะไรแล้วก็ คนรอกินรอคิวเป็นล้านเป็นเกือบ300คนอ่ะ ฉันบอกตากล้องบอกว่ากลับเลยกูคนดังกูไม่เคยต้องมานั่งรอคิวกินใคร ถ้าต้องนั่งรอคิวกูไม่แดกเสียเวลากู เราออกเลย แล้วเราก็ไม่เหยียบไปเลยตลอดชีวิต ก็เหมือนตลาดเซิร์ฟวันโก ฉันไปถึงโอ้โหรถฝนตกหนักแล้ว ไอ้เจ้าของตลาดก็เห็นแก่ตัว ไม่ทำหลังคาให้แม่ค้าเลย เป็นที่กลางแจ้งทุเรศที่สุด แล้วคนเที่ยวเยอะเพราะรถไฟฟ้าอยู่ตรงนั้นเลย ทางลงรถไฟฟ้า แล้ววัยรุ่นแม่งมาเที่ยว รถมอเตอร์ไซค์เป็นพันคันเลย แต่เรามีความรู้สึกว่า เจ้าของตลาดมันเห็นแก่ตัว มันทำไมไม่แบบ ทำให้ ผู้ค้าก็มีหลังคาหน่อยไงมันไม่มีหลังคาไง มันไม่มีหลังคาคุณผู้ชม นี่อยากกินมากเลยนะ แล้วก็อุตส่าห์ว่า ซื้อมาเนี่ยจะแบ่งให้ตากล้องไง แบ่งให้มันไปกินที่บ้านไงมันสึกหนีกลับบ้านก่อนไอ้เฮียเนี่ย นะฉันกินไม่หมดเนี่ย เพราะคุณผู้ชมดูท่านเนี่ย ไฟจะมืดหน่อยเพราะฉันเดินไปเปิดไฟตรงนั้นไม่ได้ เนี่ยดูสิ แล้วนี่ก็น้ำกะทิข้าวเหนียวดำ เนี่ย จะกินยังไงอ่ะให้ดูสี เราทาสีพื้นไง ทาสีพื้น บอกตากล้องบอกว่าเราเอาตัวอย่าง ที่ใน TikTok บอกให้มันไปซื้อยี่ห้อนั้นมันก็ไปซื้อยี่ห้ออะไรกันไม่รู้ตากล้องเนี่ยมันเหี้ย ซื้อมาแล้วทาแล้วมันเป็นแบบนี้เลยไม่สวยเลย มันบอกว่า พนักงานขายสีในห้างบอกว่าต้องเอาโจตัน ไอ้สีที่ไปซื้อใน TikTok กลัวว่ามันจะไม่ดี กลัวว่า มันจะลอกเนี่ยอันเนี้ยดูเด็ดทาแล้วมันเป็นตะปุ่มตะป่ำ เสียหายมาก เนี่ยคุณผู้ชมทาแล้วมันตะปุ่มตะป่ำ เสียหายไป10,000 กว่าบาท <laughs> อันนี้เทใส่ถุงกลับ ว่าจะให้ตากล้องไงให้มันไปกินที่บ้านสลิมไง มันเสือกหนีกลับไอ้เฮียเนี่ย มันเสือกหนีกลับ เนี่ยทาสีแล้วไม่ผ่านเนี่ยเสียหายเยอะ เห็นแล้วกลุ้มใจมีวิธีการแก้ยังไงบ้าง เราเห็นเขาทาที่พื้นอะ ทาที่พื้นที่ลงใน TikTok มันสวยไง เขาเรียกว่าสีเดม็อกซี่ไง แต่ว่าอันนี้มันไม่สวยไง เห็นแล้วกลุ้มใจมากนะซื้อสีไป10,000 กว่าบาทนะคุณผู้ชม เดี๋ยวฉันเอาน้ำแข็งแช่นี่ก่อนเดี๋ยวมันจะเสียสลิม พอดีพื้นกระเบื้องเราใช่ไหมมันแบบมันเก่าอ่ะมัน24 ปีแล้วไง เราก็เลยแบบ ซื้อสีมาทาไง นี่ไงคุณผู้ชมแล้วมันแบบมันเหมือนกับว่า เหงื่อมันออกอุ้ยควยหล่น เนี่ยเห็นไหมเหงื่อมันออกเป็นคราบเห็นไหมเนี่ยมันไม่สวยไง เห็นแล้วกลุ้มใจมากเลยทำไงดีวะ อุตส่าห์บอกให้มันเอาซื้อไอ้ตัวนั่นน่ะเรียกอะไรอ่ะ ยาแนวไงยาแนวกระเบื้องไง เนี่ยคุณผู้ชมดูเนี่ยมันเป็นคราบอ่ะมองเห็นหรือเปล่ามันเป็นคราบมันไม่สวยอ่ะ ซื้อสีไปตั้ง10,000 กว่าบาทอ่ะ เครียดมากเลย คือเห็นอย่างนี้แล้วแม่เครียดมากเลยไง คือเครียดมากเลยอ่ะ อันนี้จะมากินอันนี้ไง ข้าวเหนียวดำน้ำกะทิ เราอุตส่าห์ทำไง ว่าเดี๋ยวตักใส่ถุงจะให้ตะกล้องไปกินที่บ้านไอ้เหี้ยมันหนีกลับเลย มันซื้อเฉาก๊วยมาก็บูด คือแบบว่าน่าจะแบบพวกแม่ค้ามันขายไม่ดีแล้วของมันค้างไง แล้วมันก็คงเอาไปแช่ตู้เย็นแล้วก็มาขายอ่ะ ซื้อเฉาก๊วยมาก็บูดกินไม่ได้ ใช้ไม่ได้เนี่ย มันเป็นรอยน่าเกลียดเลยอ่ะ มันรอยน่าเกลียด อันนี้กินข้าวเหนียวดำน้ำกะทิ ให้คุณผู้ชมดู คือเห็นแล้วกลุ้มใจ มันไม่สวยมันเป็นคราบเป็นรอย เดี๋ยวจะตักน้ำกะทิใส่ถุง กลัวกะทิมันบูด อุตส่าห์ตักใส่ถุงไงว่าจะให้มันเอาไปกินที่บ้านไงไอ้เหี้ยนี่หนีกลับเลย แล้วมันเสือกซื้อมาเยอะด้วย ข้าวเหนียวดำมันซื้อมา2 ถุงเลย ข้าวเหนียวดำที่เคยกินไหมข้าวเหนียวดำกินกับ เผือกแล้วก็น้ำกะทิกับแตงไทยอ่ะเคยกินกันหรือเปล่า เนี่ยเครียดเลย เห็นสีแล้วเครียดเลย10,000 กว่าบาท เครียด ไม่ได้ดั่งใจไง โทรไปด่ามันก่อน โทรไปด่ามันเลยเนี่ยไอ้เหี้ยนี่ ทำแล้วไม่ได้ดั่งใจไง แล้วบอกเขาให้ใบรับประกันมาด้วยนะ มีปัญหาอ่ะรับประกันยังไงเนี่ยมันคืนเงินกูหรือเปล่าเนี่ยทาแล้วมันมีปัญหาเนี่ย บอกเขาให้รับใบรับประกันมาด้วยแม่ ให้คุณผู้ชมดู ข้าวเหนียวดำน้ำกะทิไง เนี่ยเห็นแล้วกลุ้มใจมาก บอกแม่ สีที่แม่ต้องการไม่มีเขาบอกให้ใช้โจตัน เพราะมันไม่ใช่สีทากระเบื้อง ทากระเบื้องอ่ะ เนี่ยเห็นแล้วกลุ้มใจมากเลย มันบอกว่า ช่างที่ อะไรอ่ะ ห้างที่มันขายเครื่องมือก่อสร้างอ่ะ บอกว่า ไทยวัสดุ บอกว่า ต้องใช้โจตัน สีพวกที่ขายใน TikTok อ่ะใช้ไม่ได้หรอกมันหลอก เดี๋ยวมันร่อน เนี่ยแล้วมันเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยแล้วบอกว่า มีใบรับประกันด้วยแม่ เนี่ย มันบอกอันเนี้ยใบรับประกัน เนี่ยเดี๋ยวกูจะต้องพรุ่งนี้นี่ดึกแล้วพรุ่งนี้กูจะโทรไป บอกเอาเงินคืนกูมา ไอ้เหี้ยรับประกันพ่อมึงสิ เนี่ยรับประกันพ่อมึงสิไอ้สัตว์ เนี่ย ทาแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยเป็นคราบ เห็นแล้วกลุ้มใจเลยอ่ะคุณผู้ชมบอกตรงๆว่ากลุ้มใจมาก เปิดแอร์ร้อนชิบหาย มันบอกว่าไอ้ช่างที่ ในไทยวัสดุอ่ะ เขาบอกว่าต้องใช้โจตัน ฮัลโหล
บอกแม่ครับ
มันใช้ไม่ได้เลยเนี่ยเป็นคราบน่าเกลียดกว่าเมื่อคืนอีกเนี่ยเต็มไปหมดเลย
ไอ้ไม่ใช่อันนั้นต้องอย่าเพิ่งไปเดินนะไอ้ตรงที่ผมซ้ำเอาไว้อะ
ก็มันซ้ำไงมันก็เลยเป็นคราบน่าเกลียดเลยอ่ะแม่บอกว่ามันต้องเทสีราดซ้ำไปทั้งหมด
อ๋อมันต้องซ้ำอีกทีนึงครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้เพราะบางๆเฉยๆต้องซ้ำอีก
โอ้
ตอนทาหน้าเต็มแล้วก็ต้องมาย้อนมาซ้ำตรงนี้ต่อ
กู
รอบเดียวไม่
พรุ่งนี้กูจะโทรไปด่ามันบอกเอาเงินคืนมาให้หมดไอสัตว์หลอกลวง
เพราะว่า
ไม่ได้ก็ต้องบอกไม่ได้ไม่ใช่มาหลอกลวงให้ซื้อสีที่อะไรมาทาก็ไม่รู้
มันต้องประมาณ2 รอบครับ2-3 รอบ
เนี่ยกูเห็นแล้วกูเครียดเลยนะเนี่ยแล้วมึงยาแนวไว้ยังเนี่ยทำไมยาแนวแล้วมันยังทำไมยังเห็นแมว
ยาแล้ว ถ่ายรูป
ไม่สวยเลยอ่ะ
ส่งมาให้ดูนะฮะผมถ่ายรูปเข้าไปให้ดูในไลน์ฮะ
ฮะ ก็เนี่ยกูลงมาดูเนี่ย
ส่งรูปเข้าไปให้ดูในไลน์อ่ะทุก
ก็นั่งดูอยู่นั่งไลฟ์สดอยู่เนี่ย
เส้นเลย ครับ
กูหงุดหงิดอยู่เนี่ยแล้วมึงจะหนีกลับทำไมไม่บอกกู
อ๋อมันเสร็จแล้วไง
กูสาห์ทำสลิมทำอะไรเสร็จไอ้เหี้ยมึงหนีจับเลยแล้วใครจะแดกตั้งเยอะแยะ ซื้อทับทิมกรอบมาก็บูดซื้อเฉาก๊วยมาก็บูดต้องเททิ้งหมด ไม่กลัวผีหรอกกูเครียดเพราะกูซื้อสีหมดไปตั้ง10,000 กว่าบาท เครียดมาก ซื้อสีหมดไป10,000 กว่าบาทนะ เราไปเห็นใน TikTok ไงเขาแบบเขามีสีแต่เขาเรียกว่าสีอะไรพ็อกซี่แต่ไอ้เฮี้ยนี่มันบอกว่าไปที่ห้างนี้มันไม่มีแล้วก็แนะนำบอกว่าให้ซื้อเนี่ยสีโจตัน นี่สีโจตันมันไม่ใช่สีที่เราจะใช้ ไอ้ทาพื้นกระเบื้องไง อ๋อเนี่ย จิตวาบอกว่าน่าทานข้าวเหนียวน้ำกะทิอร่อยค่ะ ทานใส่แตงไทย ก็ไปซื้อไทยวัสดุเนี่ย ก็เราขี้เกียจซื้อออนไลน์เราก็เลยบอกว่าเพราะเราใช้เยอะไงซื้อออนไลน์แม่จะมาส่งเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ก็เลยบอกเนี่ยมึงไปซื้อไทยวัสดุเลยเอาในคลิปเนี่ยที่แม่เอามาจาก TikTok อ่ะ บอกเอาสีแบบนี้นายเฮียนี่มาบอกไทยวัสดุเขาบอกไม่มีมีแต่สีโจตันโจตันไปใช้ แล้วก็ผสมสีพิเศษให้ เขาบอกหญิงป่วยหาสาเหตุไม่ได้ ก่อนพบของถูกฝังใต้ต้นไม้คล้ายถูกทำคุณไสยมนต์ดำซ้ำยังมีรูปลูกเขียนแช่งให้ตายตามแม่ เหรอ ยุค 5G ยังเชื่อเรื่องแบบนี้เหรอไม่น่าเชื่อแล้ว กกต.มีมติปรับคณะที่ปรึกษากฎหมายใหม่ หลังบุญส่งน้อยสาพลลาออก จ่อเสนอชื่อเร็วๆนี้ กีดาราบอกว่าเชื่อไสยะไม่เชื่อ ไสยศาสตร์คือ18มงกุฎหลอกลวงประชาชนไม่เชื่อค่ะ ไม่เชื่อเลย คือตอนนี้กูเครียดเนี่ยสีที่ซื้อมา12,000แล้วมันทำแล้วมันไม่สวยนะกูเครียดมาก แอดคาราบาวปลื้มลูกสาวแต่งงานเขยต่างชาติแคปชั่นน่ารักมาก ลิตเติ้ลบีบอกแม่จ้าเหนื่อยไหมหนูเป็นอย่างโว้ เหนื่อยใจดิซื้อสีมา12,000แล้วเสียหายเนี่ยทำมาแล้วไม่สวย เครียดมาก